อะไรน้องเด็ก โอ้ย แน่นหัว เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ วันนี้ ไม่มีคลิปจะลงแล้ว วันนี้มีภารกิจนะฮะ ไปส่งมะม่วง <laughs> พอดีเด็กนักเรียนอยากกินมะม่วงนะฮะ ผมจะเลี้ยวครับ เพื่อนนะเมื่อกี้เพื่อน <laughs> พอดีสาวนักเรียนนะฮะอยากกินมะม่วง สงสัยจะท้องอ๋อพูดเล่น <laughs> ไม่ใช่นะฮะ เขาแค่ต้องการของเปรี้ยวนิดหน่อยนะฮะไม่เกี่ยวกับการ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวขับรถก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้ว้าว <laughs> คือขับบ้านทันเหรอ โอ้ สาก เกือบโดนน้ำเกาะตาแล้วกูเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ยโอ้ Jesus โอ้ my god รถอะไรครับเนี่ย รถแก่อ้อย รถขนอ้อย อะไรครับเนี่ย อะไรครับ ขอไปก่อนนะครับ โอ้ใหญ่เชียวโอ้น้ำ จะลงตรงนี้เหรอหรือจะไป โอ้รถตักนะฮะ <laughs> รถตักอ้อย ไม่ใช่รถคีบอ้อยนะรถตักอ้อย โอ้น้ำกระจายเลยท่านผู้ชม เบานะเบาได้เบานะเบาะหลังเรามีปัญหานะ กระเด็นขึ้นมาถึงหัวนะ <laughs> น้ำท่วมนะขอนแก่นเรา ช่วงนี้ได้ข่าวว่าศรีสะเกษ บุรีรัมย์ได้ข่าวว่าบุรีรัมย์น้ำท่วมนะฮะ <laughs> เมื่อวานฝนตกแรงมากเลยนะ แต่ตกไม่นานนะ ถึงกับท่วมกันเลยทีเดียวเชียว ไม่รู้ว่าทางอื่นจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> โอ้ my god ขับไปไม่ได้นะขับได้20เอง ขับได้10เองหมา อย่าเห่านะโอ้โห โอ้น้ำกระเด็นเต็มขากูเลย โอ้โห เฮ้ย Jesus <laughs> เส้นทางนี้อาจจะคุ้นเคยนะ โรงเรียนที่ผมจะไปก็เคยทำคลิปอยู่ที่นั่นนะฮะ แต่ก่อนเคยไปทำคลิปกับเด็กๆอยู่โรงเรียนนี้แหละฮะ โรงเรียนป่า โรงเรียนโคกนะฮะ โรงเรียนเดิมผมนะ โอ้ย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  วันนี้เราจะไปส่งมะม่วง <laughs> มะม่วง มะม่วง <laughs> โอ้ Jesus โอ้ my god อะไรครับนี่ สงสัยจะเป็นรถไอ้คันเมื่อกี้นะฮะ ทำหล่นขวางถนนนะแป๊บหนึ่ง เอาออกนะฮะ ไม่ได้อยากทำความดีหรอกแต่กูขับผ่านไม่ได้ เอาออก <laughs> โอ้โห Jesus มี โอ้ มีกิ่งแห้งด้วย โอ้ หนามเด้อ หนามครับ หนาม อันตรายครับผม หนามครับ เหยียบออกครับ รถเหยียบไม่ได้ เหยียบนิดๆหน่อยๆนี่ ยางรั่วนะฮะ เสียเงินอีกฮะ ไปฮะ โอ้ Jesus ไป <laughs> ไปต่อ โอ้ ถนน นี่ โอ้ โอ้ my god วู้ <laughs> ที่ฝุ่นเข้าตา โอ้ my god อ๋อ แหงตากันเลยทีเดียวเชียว โอ้ ทางดีก็ไม่ว่าหรอก แต่สัตว์ดูทางดิ โธ่ โอ้ย หลุม วัวยังสงสัยเลย <laughs> เอาละฮะ ก็ ถึงแล้วนะ ถึงโรงเรียนแล้วนะฮะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้บ้านคนนะ โรงเรียนอยู่ด้านหน้านะ <laughs> โอ้ ไข่สั่นกันเลยทีเดียวเชียวนะ หลุมเยอะนะ โอ้โห ลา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  นี่คือโรงเรียนฮะ ดูสภาพโรงเรียนฮะ อะไรน้องเด็ก น้องเด็กยืนรออะไรกัน เด็กน่าจะเยอะกูน่าจะอายคนแน่นอนนะฮะ กูน่าจะอายแน่นอนครับ โอ้เก็บเห็ดแล้วครับ <laughs> น่าจะได้เยอะนะครับ แน่ หมาเห่าฮะ เดี๋ยวจะไปหาเราอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ภารกิจเสร็จสิ้น ฮะ เขียวเลยวะ เอ้า เขียวเลยวะ ฮะ ไป เอ้า เกมแล้ว